เจริญพรทุกทุกท่าน แม่วันนี้เช้าวันที่เจ็ดแล้ว วันเวลาผ่านไปนี่เร็วเหลือเกิน การผ่านไปของวันเวลานี่ ถ้าไม่พ่วงร่างกายของเราไปด้วยก็ไม่เป็นไร แต่มันพ่วงร่างกายของเราไปด้วย มันก็เลยเป็นเหตุให้เราต้องกังวล ที่กังวลเพราะว่าเราเกิดมาแล้วนะ อย่างเด็กๆก็อยากจะโตไวๆ เห็นผู้ใหญ่โตไปเที่ยวสนุกสนานโอ้ใส่เสื้อผ้าสวยๆหล่อๆโอ้ย ไม่อยากจะโตไวๆเหลือเกิน พอโตไวขึ้นมาแล้วก็อยากจะ มีคู่ โอ้เห็นเขาควงกันโอ้ผู้หญิงควงผู้ชายผู้ชายควงผู้หญิง แม่น่าจะสนุก พอฟังข่าวฟังคราวอีกทีหนึ่งโอ้ เด็กๆก็ทะเลาะกันแย่งกันตบต่อยตีกันโอ้ยเกิด ความเสียใจร้องไห้ กว่าจะหาแฟนได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายก็ลำบาก เมื่อหาแฟนได้กว่าจะอยู่ด้วยกันได้ก็ ลำบากอีก แล้วก็ผู้หญิงนอกใจผู้ชายผู้ชายนอกใจผู้หญิง ทะเลาะกัน บางคนก็ เอาน้ำ น้ำกรดในสาดกัน บางคนก็มีดมาแทงกันเอาปืนมาฆ่ากัน กว่าจะแต่งงานกันได้ บางคนก็แต่งงานกันแล้วก็ทะเลาะกันแยกทางกัน เมื่อมีลูกก็ลูก ไม่มีพ่อ ลูกไม่มีแม่ บางคนก็เอาไปฝากคุณปู่คุณคุณปู่คุณตาคุณย่าคุณยายเลี้ยง เด็กเกิดมาแล้วพ่อไปไหนแม่แม่ไปไหนหาก็ไม่เจอ บางคนก็ให้แม่เลี้ยง พ่อหายไปไหนไม่รู้ บางคนก็ให้ สามีเลี้ยงหรือพ่อเลี้ยงแม่หายไปไหนก็ไม่รู้ ก็จะเป็นอย่างนี้ พออายุมากหน่อย บางคนก็สามารถอยู่ด้วยกันนาน บางคนก็บอกว่าสงสารลูก ที่อยู่ก็เพราะว่าลูก จำใจอยู่ จะหย่าร้างกันก็คิดถึงลูกก็เลยอยู่ด้วยกันอย่าง มีความทุกข์ว่าอย่างนั้น ถ้าขืนอยู่ต่อไปก็ แม่อยู่อย่าง ไม่มีความสุขในชีวิต เหมือนกับตกนรกทั้งเป็น เมื่อตัดสินใจผิด ชีวิตก็ มีแต่ความทุกข์แทนที่จะมีความสุข ก็ว่ากันไป ในระหว่างนั้นก็ เกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมาระหว่างสามีระหว่างภรรยาหรือว่าระหว่างลูก แม่ แทนที่จะมีความสุขตามที่วาดเอาไว้ แผนการนี่โอ้ยสวยหรูแต่จริงๆแล้วมันไม่เป็นดังที่วาดเอาไว้ ไม่เป็นดังที่ใจตั้งใจไว้ ก็เลยเกิด ความผิดหวังในเรื่องความรัก สุดท้ายก็ลงกันด้วยการหย่าร้าง ก็มีหลายคู่ ทีนี้ที่ชีวิตที่เป็นอยู่นี่ ก็ เป็นอยู่ด้วยความ เข้าใจผิด ว่าการมีชีวิต มันคงไม่เป็นอันตรายคงไม่ป่วยไม่ไข้ เราก็คิดกันไปที่ไหนได้ ในวัยหนุ่มสาวก็ป่วยได้ ในวัยกลางคนก็ป่วยได้ ในวัยชราก็ป่วยได้ และสุดท้าย ยังไม่ถึงอายุมาก หกสิบ เจ็ดสิบ สามสิบ ปี สี่สิบ ปีก็พลัดพรากคือตายจากกันไปก็มี นี่แหละวันเวลามันก็ บ่งบอกว่า ทำให้ร่างกายแก่ชราลงไป ท่านจึงให้พิจารณาถึง การเกิดเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลง การแก่เป็นทุกข์ เพราะว่าร่างกายนี่แทนที่จะแก่แล้วจะอยู่ อายุหกสิบปีแล้วสตาร์ฟไว้ ก็ยังไม่อยู่อีก ก็เลยแก่เป็นทุกข์ ต่อจากนั้น ก็จะคลำคลาไปเรื่อยๆ ไม่ว่าอวัยวะส่วนใดของร่างกาย ตาก็ฝ้าฟาง หูก็ตึง หนังก็หย่อน สมรรถภาพทางร่างกายก็ หมดเรี่ยวแรงลงไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็ตาย ตายก็เป็นทุกข์อีก เป็นทุกข์ยังไง ก็เพราะว่ามันยัง เปลี่ยนแปลงไปอีก เปลี่ยนแปลงยังไง มันก็เน่าอ่ะสิ จากเน่าแล้วก็ ส่วนน้ำก็ไป ส่วนน้ำ ลมก็ไปส่วนลม ดินก็ไปส่วนดิน สุดท้ายเหลือแต่โครงกระดูก บ่งบอกถึงความไม่แน่นอนนี่แหละเป็นทุกข์ คือการเปลี่ยนแปลง เราก็มาพิจารณาว่าเมื่อร่างกายสลายอย่างนี้อะไรพาใจไป มันก็มีกับบุญกับบาปเท่านั้นแหละ บุญก็พาไปสู่ที่ดีๆ บาปก็พาไปสู่ที่ลำบากลำบน ก็คงจะจบไปเพียงเท่านี้ ต่อไปก็ทำวัดเช้า